คาเฟ่ที่มีการดัดแปลงจากอาคารเก่าซึ่งเคยเป็นอพาร์ตเมนต์ในนครโฮจิมินห์กำลังได้รับความนิยมอย่างมากและมีทิศทางการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเหตุที่ผู้คนมักใช้เวลาในการอยู่นอกบ้านเพื่อคิดงานและพบปะสังสรรค์ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุสำคัญมาจากที่พักในนครโฮจิมินห์นั้นมีขนาดไม่ใหญ่ ลูซินคือหนึ่งในคาเฟ่ที่มีการตกแต่งในสไตล์ลอฟต์ซึ่งได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงอย่างมาก เพราะยังคงเอกลักษณ์ความงดงามในแบบเดิมไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือหลังคาสูงที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ที่นี่เป็นที่รู้จักก็คือสื่อโซเชียล ซึ่งทำให้ทุกคนต้องการมาถ่ายรูปและชื่นชมกับบรรยากาศของที่นี่ จากการเติบโตของร้านกาแฟหรือคาเฟ่แนวใหม่ก็ทำให้พื้นที่ในอาคารเก่าหลายแห่งถูกเปลี่ยนแปลงเพื่อทำภารกิจลักษณะเดียวกันนี้มากขึ้นเป็นเงาตามตัว และที่นี่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ผู้เช่าที่กำลังรอการตกแต่งร้านใหม่ที่ต้องเสร็จภายในสัปดาห์หน้าบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการทำตลาดก็คือทำเลและสไตล์ ส่วนรสชาติของอาหารอาจจะไม่แตกต่างกันมากเพราะมาตรฐานฝีมือของคนเวียดนามก็เชื่อว่าไม่หนีกันเท่าไหร่ ไม่เพียงแต่อาคารเก่าในเขตเมืองชั้นในเท่านั้นที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลง อพาร์ตเมนต์เก่าในย่านจัตุรัสเมืองก็กำลังถูกเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นร้านกาแฟเช่นเดียวกัน The Letter คือร้านที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน จุดเด่นของที่นี่ก็คือวิวและบรรยากาศซึ่งมาพร้อมกับสินค้าที่เจ้าของร้านเลือกเข้ามาจำหน่ายซึ่งดูแล้วคล้ายกับร้านในสไตล์ญี่ปุ่น การจัดการพื้นที่ใช้สอยในแบบใหม่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าจะรอดจนประสบความสำเร็จสักกี่ราย คำตอบที่ดีที่สุดก็คือเวลา